ยกอกอัพ
ผมมีความยินดีเป็นอย่างยิ่ง ที่ได้มาตรวจเยี่ยม กองเรือยุทธการ ซึ่งผมมีความตั้งใจ ที่จะเดินทางมาเยี่ยมกองเรือยุทธการ เป็นหน่วยงานแรก นับตั้งแต่รับหน้าที่ผู้บัญชาการทหารเรือ และขอถือโอกาสนี้ ส่งความระลึกถึง และความปรารถนาดีไปยังเพื่อนข้าราชการและทหาร ที่เรือทะเล และห้วงอากาศทุกนาย ในการรักษาเอกราช อำนาจและ รวมทั้งรักษาผลประโยชน์ของชาติทางทะเลในความรับผิดชอบของกองทัพเรือ ยากที่บุคคลทั่วไปจะรับรู้ได้ แต่ท่านทั้งหลาย ก็ยินดีและเต็มใจ เพื่อให้ภารกิจสำเร็จลุล่วง กองเรือยุทธการ เป็นหน่วยกำลังรบหลักที่สำคัญของกองทัพเรือ ด้วยมีภารกิจในการเตรียมความพร้อมของกำลังรบ ที่ถือว่าเป็นขีดความสามารถหลักของกองทัพ ตามคำพูดที่ว่า ความพร้อม ของกองเรือยุทธการ คือความพร้อม ของกองทัพเรือ และยิ่งไปกว่านั้น ในต้องเร่งพัฒนาขีดความสามารถ ของกำลังทางเรือ ให้มีศักยภาพที่เหมาะสม และสอดคล้องกับสถานการณ์ ที่ผมถือว่าเป็นนโยบายที่สำคัญ ของกองทัพเรือในปีนี้คนของกองทัพเรือทุกนาย ประสบแต่ความสุขความเจริญ แคล้วคลาดจากพยันตรายทั้งปวง
พลเรือโทสมบัตินาราวิโรจน์เสนาธิการ
พลเรือตรีพิทูล พิรชัยเดโช ผู้บัญชาการกองเรือยามฝั่ง
พลเรือตรีพงศักดิ์สมบุญ ผู้บัญชาการกองเรือดำน้ำ
พลเรือตรีณัฐพงษ์ ปานสมุนผู้บัญชาการกองเรือฟริเกตที่สอง